อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ เหมือนยิงปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแว่น อุปกรณ์ของพวกเรานะครับ ไปไหนนะ
อย่าร้อนอย่างนี้
ไปไปโอ้นี่ผ่าข้องใส่ปลา ใส่น้ำปลา
ใส่
นี่นะครับเราเจอไส้ร้าย
ใส่ปีรักไหมวะ
โอ้พวกเชือกไอเดียมันมือ โอ้โห นัก
ไม่ใช่ปลาแล้วครับ
ครับเรามาดูตัวแรกกันนะครับ ปืน จับไปเลยครับเพราะว่า เขินแล้วนะครับตัวแรกนี่ ปลาขี้ยา ปลาตัวแรกตัวแรกขอใช้ก่อนไฟฟ้าเนี่ยไว้ ไม่โดนอีกแล้ว นี่นะครับ ตัวที่สองของวันนี้นะครับ ปลดออกมาใส่นะ
ทีนี้ไปใต้ดิเติบๆก็ได้
อ๋อตัวที่สาม ตัวที่สาม
ว้าว
ตัวใหญ่กว่า ปลาจิปันนิดนึงนะ ถอดหมดโอ้
ไม่โดนครับ <laughs> โดนไหม โดนครับโดนโดน
ตัวนี้โตมากเลยครับ
อ๋อ
โอ้ตัวนี้โตโต ก็ อ๋อ อะไรแล้ว ปลากระสูบหนึ่งตัว
ปลาโสดครับปลาโสด
ปลากระสูบ
ปลาโสด
สองตัวครับเมื่อกี้ได้ตัวเดียว ปลากระสูบนะ ดูนะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ เกือบจะหลุดแล้วนะ เรียบร้อยนะ เรียบร้อย อีกหนึ่งตัว เรียบร้อย
จับตาจับตา
อ๋อนี่คู่ของมันเมื่อกี้นะ ปลากระสูบ กระสูบจุด มาอีกนะ อ๋อ โอ้ ใส่ เลือกมันตัว สี่มือนะครับ อ๋อ มาใส่เข้าไป เอามาอีกนะครับ เลย อ๋อ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ ยืนเงียบยังแข็งมา
แหง
แข็งมันขนาดเดี้ยง อ๋อ ไข่เนี่ยนะ
ได้อีกแล้วครับ
แล้วก็อ๋อ แล้วก็
อ๋อได้อีกแล้วครับท่าน
อ๋อ แล้วก็ ไปกวนลังมาเลย ผมก็หมูฉี่เลย ว่าเลย
นี่ครับมีต้นไม้ใหญ่ด้วยครับ
อันดอกบัววันนั้นแกงดำเลย เติม ไปแกง
ต้นตะโกครับต้นตะโก เป็นผลไม้ที่กินได้ครับรส เปรี้ยวออกหวานนะครับ
เดี๋ยววันนี้นะ
หวานอมเปรี้ยว
ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กนะ
ตัวเล็กแต่กินได้ครับกินได้
เอาได้แล้วนะ
โอ้
ตัวเล็ก ตัวเล็กมาก ได้เลยครับ
ปลาขี้ขมครับ
ปลาขี้ขมอ่ะ ขี้ขมอะไรนี่ อ๋อปลาขี้ขมอีกแล้วนะ อ๋อขี้ขมเหมือนกัน ใส่เลยครับนี่ ตัวเล็กนะ ตัวใหญ่เนอะ ใช่ไหมเนี่ยนะนี่ไม่ว่าแล้ว
มีลูกมะเดื่อครับ กินได้ครับลูกมะเดื่อ
ลูกมะเดื่อ กินได้ไหม
มีลูกเยอะครับ
กินได้ไหม
กินได้กินได้
กินตอนนี้เราพูดไหม
กินตอนแก่ ป่าไม้ร่มรื่นมากครับ ลูกมะเดื่อมีหลายสีครับ
ใส่เลยครับนี่ เหลืองก็ใส่ครับ ดูนะฮะ ใส่สวย
ได้อีกเลยครับ
ใส่ลงไป ไม่โดนนะครับยิงลงไป นะครับได้แล้ว ปลากระสูครับ นี่นะ โอ้น้ำเต็มเสื้อ ปลากระสูครับ จะกินปลากดไม่ได้ ปลากระสูเต้น อ๋อ เดี๋ยวเอาใส่ไป ยังไง คือเอา ใส่แล้วนะครับตัวนี้โอ้เข้ามายิง มาจากลูก ใช่ไหมเฮ้ยทักดูไว้ ใส่เลยครับเฮ้ ยิงลูกกลับครับ เอาแล้วครับหนึ่งตัว ยิงจากบนตัวนี้นะ ใส่ลงไป ใช่เลยครับยิงไกลๆตัวนี้นะ เริ่มเด็กไกลอยู่ ไปตัวนะครับไอ้ต้องเริ่มเด็ก ใช่แล้วครับต้องยิงเด็กเอ้ยบัวเฟะ ยิงเด็กไกลตัวนี้นะเขาจะได้ ได้แล้วครับนี่ นะครับหลายตัว ได้เลยครับหนึ่งตัว เอาถือตรงนี้ พวกเรารับอยู่นี่แหละ เดี๋ยวนวด ไหนอะ เด็กตัว เฮ้ยเหรอ ไหนเนี่ย เอาละครับ นี่เราก็เดินทางกลับนะครับ ในเบิดควายเลย นี่เรามาดูผลงานกันนะครับ วันนี้ผลงาน
เตะได้โคมเนี่ย
เอ้ย กลางวันนี่นะ ผลงานเราคร่าวๆ ก่อนนะครับ มันไม่ เยอะมากนะครับ ไป ไป ไป